สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็มีแนวทางจากหลานชายเมืองนอกพุ่นล่ะค่ะ หลานชายทั้งเมืองนอกอิสราเอลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เพิ่งว่างล่ะค่ะเพิ่งส่งแนวทางมาให้ ตั้งแต่หลัง สงกรานต์มาพุ่นล่ะค่ะ บ่ว่าทางเมืองไทยเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเจลำไยก็บ่ได้ติดต่อหาหลาน ก็เพิ่งได้แนวทางนำหลานน่ะค่ะ แนวทางแนวทางงวด งวดเดือนพฤษภาเนาะค่ะเนาะเฮามาลุ้นตัวเลขไปนำกันอีกล่ะค่ะ เดือนพฤษภา วันที่สองเนาะค่ะงวดเลขจะออกวันที่สองค่ะ เดี๋ยวเกลำไยพาเบิ่งตัวเลขไปนำกันค่ะ ค่ะ ตัวเลขงวดประจำวันที่สองค่ะ วันที่สองพอคอเนาะ วันที่สอง พอคอหกเจ็ดค่ะ พอคอหกเจ็ด ชุดนี้จากทั้ง อิสราเอลพุ่นล่ะค่ะ ทางเมืองนอกอิสราเอลเนาะค่ะ อิสราเอลค่ะ ค่ะ มาจากทางอิสราเอล งวดประจำวันที่สองพ่อข้อเพิ่นให้เลขสามตัวมา หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะหนึ่งเก้าห้า สี่ หนึ่ง สามค่ะสี่หนึ่งสาม หก ห้า เจ็ดค่ะหกห้าเจ็ดเลขสามตัว เดี๋ยวมาเบิ่งเลขสองตัวเนาะค่ะเนาะเลขสองตัวบนค่ะ เลขสองตัวบน งวดที่แล้ว ของเพิ่นกระลุดไปละค่ะ งวดนี้ก็มาว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะสิเข้าสิหลุดจังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะเป็นเรื่องธรรมดา งวดนี้เพิ่นก็สูตรเก่าสูตรเดิมเพิ่นละค่ะส่งมาให้คือเก่า เลขวิ่งบน เลขวิ่งบน เจ็ด กับเก้าค่ะ เจ็ดกับเก้า เลขวิ่งบนนี่เจ็ดกับเก้าค่ะ เด่นไปที่เลขเจ็ดค่ะ เด่นไปที่เจ็ด เลขวิ่ง เด่นไปที่เจ็ด เลขสองตัวเพิ่นจับมาให้ หนึ่งเจ็ดค่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สี่เจ็ดค่ะสี่เจ็ด สี่เก้าสี่เจ็ดสี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดหก สาม เจ็ดค่ะเจ็ดหกสามเจ็ด เจ็ดหกสามเจ็ดมีอยู่หกคู่ค่ะ สุดบนเดี๋ยวห้าเบิ่งสุดล่างเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดล่างเพิ่นให้มาวิ่ง ห้าค่ะสุดล่าง ค่ะอันนี้ล่างค่ะ เลขวิ่งล่าง เลขวิ่งล่างมาหา ค่ะวิ่งล่างเพิ่นได้มาหาเนาะ วิ่งล่างหา วิ่งล่างห้า ห้าหนึ่งค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหก ห้าหก ห้าเก้าค่ะ สุดล่างสี่คูค่ะสุดล่างสี่คูสุดบนไม่อยู่หกคูเนาะ หกคูนี่เดี๋ยวเกลำไยเบิ่งตัวเลขที่เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นละค่ะเพิ่นเน้นตัวใด สุดสามตัวสองตัวเนาะ สุดสามตัว สุดสามตัวเด่นไปที่ ค่ะ สี่หนึ่งสามค่ะ สี่หนึ่งสาม ค่ะสองคู่บนนี่แหละค่ะสองคู่บนนี่แหละ หนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งสามค่ะ หนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งสาม เลขสองตัวบนวิ่งเจ็ดเด่น เด่นเจ็ดเนาะเพิ่นเด่นเจ็ดค่ะ เพิ่นเน้นมาให้ เจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกค่ะเจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดหก สี่เก้าค่ะ สี่เก้า หนึ่งเจ็ด ค่ะอันคือ คือตัวเด่นของเพิ่นล่ะค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นเนาะ เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกสี่เก้าสามคู่เด่นค่ะสามคู่เด่น เดี๋ยวเรามาเบิ่งสองตัวล่างค่ะสองตัวล่างเพิ่นก็สิเน้นไปที่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหกค่ะ ห้าหนึ่งห้าหกค่ะ ชุดนี้จากเมืองนอกเด้อค่ะเด้อทางอิสราเอลพุ่นล่ะค่ะ เมืองนอกเนาะค่ะ เมืองนอกค่ะ งวดประจำวันที่สองพ่อข้อล่ะค่ะงวดประจำวันที่สองพ่อข้อค่ะ ค่ะ ตัวเลขงวดประจำวันที่สองพอคอชุดบนสองตัวค่ะ วิ่งบนสองตัวนี่ก็มีเกตกับเก่าค่ะ เกตกับเก่า เด่นไปที่เกตล่ะค่ะ เด่นไปที่เกตจับคู่มาให้หนึ่งเกตหนึ่งเก้าสี่เกตสี่เก้าเจ็ดหกสามเกตค่ะหกคู่เด่นให้สามคู่เนาะค่ะเนาะเกตหกสี่เก้าหนึ่งเกตล่ะค่ะหนึ่งเกตเลขสามตัวหนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกห้าเกตค่ะสามคู่เพิ่นกระเด่นให้สี่หนึ่งสามล่ะค่ะสี่หนึ่งสามหนึ่งเก้าห้าเนาะสี่หนึ่งสามหนึ่งเก้าห้าสองตัวล่างค่ะสองตัวล่างวิ่งหาห้าหนึ่งห้าสองห้าหกห้าเก้าเด่นให้สองคู่ค่ะห้าหนึ่งห้าหกค่ะชุดนี้ก็จากทางเมืองอิสราเอลพุ่นล่ะค่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อทางช่องก็เอามาบอกต่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งตัวเลขมาแล้วก็เอามาส่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะมักชอบก็จังค่อยตามค่ะแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เกลำไยบ่มีหยังหลายก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ